Cooking Battle.
สวัสดีค่ะ ลูกตาลค่ะ จาก เก้าสามจุดเจ็ดห้า J Channel นะคะ วันนี้ก็มาระเบิดความมัน Cooking Battle กันที่เดิมค่ะ W นั่นเองค่ะ ตรงบริเวณเจริญนครนะคะ ซึ่งแหล่งนี้นะก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ รวมถึงร้านอาหารชิคๆมากมายค่ะ ไม่ว่าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ต้องมาที่นี่ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะ Cooking Battle ของเรานะคะ ผู้เข้าแข่งขันจะเป็นใครเราต้องไปติดตามกันค่ะ อ่าแล้วตอนนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายของเราก็พร้อมแล้วนะ ไปดูดิว่าเขาจะเนรมิตอาหารอะไรมาประลองกันค่ะ ปกตินะทำอาหารบ่อยหรือเปล่า
ปีละครั้งครับผม
อ้าวแล้วฝั่งนี้นะคะปกติ
เกือบทุกวันครับผม
เกือบทุกวัน
ก็ทำให้มันกินนะครับมันไม่ค่อยทำ
ทำให้มันกิน โอเคชาร์จชาร์จโอเค และโจทย์ของเรานะคะซิวาญี่ปุ่นนั่นเองวู้ เมื่อทั้งสองฝ่ายรู้โจทย์แล้วก็ให้เวลาไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนดีกว่า และแล้วก็ได้วัตถุดิบมาแล้วนะคะ ไปถามเมนูกันดีกว่าว่านี้ทำอะไร ฝั่งนี้ทำอะไรคะวันนี้
ข้าวผัดศัลยกรรมครับผม
ฮะ
ข้าวผัดศัลยกรรม
ศัลยกรรมจะสวยขึ้นไหมคะแล้วฝั่งนี้ล่ะคะทำเมนูอะไร
ของผมนะครับเป็น ผัดเผ็ดสะเด็ดเจ็ดโคกัน
ก่อนแต่ว่าก่อนอื่นนะที่เราจะไป battle กันนะต้องมีคำถามมาถามผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายของเราอ่าและข้อมูลที่ลูกตาลจะพูดต่อไปนี้นะคะ เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกจิ๊กจิ๊กเจี๊ยกนั่นเอง และเรื่องก็มีอยู่ว่าผักกะหล่ำดิบทำให้เกิดโรคต่อมไทรอยด์อักเสบจริงหรือหลอกเอาเอาเอาอ่าอ่าฝั่งนี้ ยกมือก่อนเลยมั่นใจจริงหรือหลอกคะ
ครับผม หล่อครับ
อ่าฝั่งนี้ก็ต้องเป็นเรื่องจริงนะ
ก็ไม่จริงซะแล้วล่ะ
และคำตอบที่ถูกนะคะก็คือเรื่องหลอกนั่นเองเสีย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  ไม่ไหวนะอ่าเขาบอกว่ากะหล่ำปีดิบเนี่ยค่ะจะมีสารพิษอยู่เยอะนะคะ จะทำให้ต่อมไทรอยด์นะคะ ไปดูดเอาไอโอดีนนะคะทำให้เกิดโรคคอหอยพอกนะไม่ใช่ต่อมไทรอยด์อักเสบนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะกินผักนะคะ ก็ต้องต้มนะคะ เพราะว่าความร้อนนะจะไปสะสางล้างพิษนี้ออกไปนั่นเองค่ะ และผู้แพ้ของเรานะคะ ก็ต้องได้รับบทลงโทษจากยามาโมรินะไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหนึ่งสองสามสี่เลือกไปไหนดีคะ
Yamamoritrading Co.,Ltd หนึ่งแล้วกัน
เปิดเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม อ้าลอดตัวค่ะ ไม่ได้รับบทลงโทษนะ เพราะว่ายามาโมริของเราช่วยไว้ ถ้าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วเราไป battle กันเลยค่ะ ฝั่งนี้ค่ะทำอะไรก่อน
กำลังหมักเนื้ออยู่ครับผม
โดยใช้อะไรเนี่ย
นมครับ
เพื่อ
จริงๆก็ใส่นมเพื่อให้มันนิ่มขึ้นแล้วก็ให้มันหอมขึ้นมาด้วย
อืม อ่า นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ
ใช่แล้วครับผม จริงๆก็หมักไม่ต้องนานมากก็ได้ฮะกดๆไปด้วยเพื่อให้เนื้อมันนิ่ม
ลองเอาไปใช้ดู ประมาณกี่นาทีคะ
ก็ประมาณหนึ่งนาทีครับผม
แป๊บนึง นาทีหนึ่งนะคะก็จะได้เนื้อ
นาทีหนึ่งก็พอครับใช่แล้วก็จะได้เนื้อที่สุดยอดแห่งความนิ่ม
โคสูตรพิเศษ
นุ่มพร้อมที่จะไปสะบัดเจ็ดกับทุกทุกคน
นุ่ม มาคิดว่าเมนูเด็ดของเรานี่มีเคล็ดลับอะไรมาใจกรรมการเนี่ย ทางนี้
ความแปลกใหม่อ่ะฮะอ่าใช่เพราะ
ความแปลกนะคะเน้นความแปลก
ข้าวผัดทุกที่อะฮะจะเอาข้าวลงก่อน
อืม
อือฮึเราเอาไข่ลงก่อน
แต่คราวนี้เราเอาไข่ลงก่อน อ่า
อันนี้เขาเรียกไข่คน
ไข่คน
ใช่ครับผม
<laughs>
คราวนี้อ่าข้าวผัดธรรมดาเนี่ยมันจะเชยไป
อ่า อืม
อ่าฮะเราต้องมีการศัลยกรรมมันก่อน
ศัลยกรรม
ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนู
ข้าวผัดศัลยกรรม
ตึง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  ฝั่งนี้ก็เสร็จตามมาติดๆนะคะกับเมนู
เรียบร้อย ผัดเผ็ดสะเด็ดเจ็ดโคขึ้น
วู้ กรรมการทั้งสามท่านของเรานะคะ ก็ได้รับประทานสองเมนูเด็ดไปแล้วชอบเมนูไหนชูป้ายเลยค่ะ ตึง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 แดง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 เย้สีแดงเป็นฝ่ายชนะ และผู้ชนะของเรานะคะฝ่ายแดงนั่นเองนี่วู้ปล่อยพลังนี้ปล่อยพลัง
เปล่าประโยชน์ที่จะเอาชนะกับผมคุณ
ขนาดนั้นขนาดนั้น
เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์
โอเค ฝ่ายชนะของเรานะ ก็รับไปเลยค่ะ premium gift set จากยามาโมรินะคะ นี่สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของ Cooking Battle แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ The View เจริญนคร เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า J Channel แล้วก็ยามาโมริ J Sauce World Hero ของความอร่อยค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะกับ Cooking Battle
Cooking Battle สนับสนุนโดยซอสยามาโมริ